การอกหักครั้งแรก อันนี้พูดจริงฮะ อยากจะถ่ายทอดเพลงเพลงนี้ให้มันถึงกับ ผู้หญิงคนนั้นแต่จำหน้าเขาไม่ได้แล้วตั้งแต่ป.1 เรา นุกก็อยู่ตรงนี้แล้วนุกมีเพื่อนอีกคนหนึ่งเป็นผู้ชาย ผู้หญิงคนนั้นนุกตามจีบมาครึ่งเทอมเขาไม่รักนุกแต่เขาไปรักคนข้างๆนุกคือเพื่อนนุก และช่วงอยู่ป.1 เพลงเช็ดน้ำตามันกำลังมาแรง ไม่เข้าใจเหมือนกันว่า กูป.1 เองนะทำไมกูมีความรู้สึกเสียใจวะ เวลาเห็นเขา ตามสไตล์เด็กน้อย เขาก็จะซื้อขนมไปให้กัน เด็กป.1 เราก็จะนั่งอยู่สแตนอยู่อย่างเงี้ย แล้วเราก็ร้องเหมือนกับแจมที่จะเล่นตลกใส่เขาแต่ความคิดเราจริงๆแล้วก็ร้องเช็ดน้ำตาแล้วมองกันได้ไหม ใช่ไหมใครจะลืมไปแล้วหรือ แต่เขาไม่ได้สนใจหรอก เขาก็นั่งเล่นกันนะตามภาษาเด็กๆหนึ่งผลงานเพลงครับมอบให้กับผู้หญิงในวันนั้น เมื่อป.1 ไม่รู้ว่าย้อนกลับไปกี่ปี